ตัวนี้ก็ว่าจะดึงทิ้งอันนี้กิ่งไอ้ตาที่สองตรงนี้ก็เริ่มจะเห็นไหมล่ะกล้อง ไม่เห็นนะเราพูดไปเลยแหละเห็นไหม หาก ครับผมก็ขอสวัสดีคุณป้าคุณลุงคุณน้าคุณอาและก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับผมก็ขอสวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากมายผมเนาะวันนี้จะมาขอ กินง่ายๆหน่อยเนาะจะมาขอกินง่ายๆผมเนาะมาเฮ็ดแบบง่ายๆเลยนะครับผมเนาะก็ขอบคุณ ทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมไม่รู้รับชมอยู่หรือเปล่า <laughs> วันนี้ฝนตกเล็กน้อยครับผมเนาะที่บ้านผมที่อุทุมพรพิสัยครับผมที่ศรีสะเกษนะครับผม วันนี้ผมจะมาการให้อะไรเดี๋ยวเอ่ยอ๋อการทำให้ชวนชมแตกกิ่งนะผมเนาะที่ผมเคยพูดว่า มาให้ฮอร์โมนที่ผม เสียบไม้ให้หลายท่านนะครับผมอันนี้คือตัวอย่างบางตอน อันนี้ผมจะเสียบ3ตาขึ้นไปแล้วก็จะแตกกิ่งให้ทั้งหมดคือ3ตานะครับผม จะถ่ายยากหน่อยนะดูยากๆด้วยนะครับผมเนาะ เพราะว่าเรายังไม่มีทุนทรัพย์ในการเปลี่ยนกล้อง <laughs> อันนี้เห็นไหมครับผมเห็นไหมนะครับผมครับผมครับผม จะแตกครบทั้ง3กิ่งครับผมคือการให้ฮอร์โมน ตัวยาอันนี้คือต้นที่ให้ไปเบื้องต้นเนาะให้ไปครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะให้ไป ตัวยาตัวนี้เนาะเราจะให้ได้ ก็10วันต่อครั้งนะครับผมเนาะอันนี้ผมให้ไป ในช่วงหนึ่งอันนี้ก็ให้ยังไม่ถึง10วันเลยน่าจะประมาณ 5-6 วัน อันนี้คือการตัดใบให้ออกให้หมดเลยครับผมตัดใบให้ออกตัดใบออกให้หมดแล้วก็เราก็ปล่อยเขาไว้เนาะ ปล่อยไว้งดน้ำไปด้วย แล้วเราก็มาฉีดพ่นตัวยาตัวนี้กันนะครับผม อันนี้เห็นไหม เริ่มจะมีกิ่งให้เห็นแล้วเห็นไหมกิ่งเยอะ กิ่งเยอะเยอะแต่ก่อนชวนชมที่ผมทำจะบอกตรงๆด้วยว่ากิ่งจะน้อยด้วยชวนชมไม่สวยครับผม ไม่ว่าจะเป็นแบบแฟนซีหรือว่าแบบต้นดอก เดียวนี่แหละเนาะดอกเดียวดอกเดียว เห็นไหมครับผมอันนี้จะ กิ่งเริ่มมาให้สวยอันนี้ คืออะไรเอ่ยเนาะนี่ ซาโปโลต้นนี้ซาโปโลเดี๋ยวเวลาสวยกิ่งเขาจะเต็มต้นแล้วผมจะทำให้เป็นไม้ที่สวยให้ดู ให้ดูเห็นไหมต้นนี้ที่ผมให้ไป ในข้อตาอาจจะดูไม่ชัดเนาะในข้อตากับ กำลังเริ่มจะแตกกิ่งเป็นตุ่มเล็กเขียวๆเนาะจะเห็นไหมเอ่ย น่าจะไม่เห็นเนาะเห็นไหมเริ่มจะแตกตุ่ม จะแตกทุกกิ่งนะผมว่ากิ่งจะแตกอันนี้ ถ้าให้คะแนนฮอร์โมนตัวนี้เนาะผมให้7คะแนนเลยนะผมว่า7 ถึง 8แต่ถ้าอีกอาทิตย์นึงถ้าไม้ แตกทุกกิ่งแบบโอ้โห สวยๆเนาะอันนั้นให้10คะแนนเลยครับผม อันนี้เนาะเป็นสารเคมีครับผมเนาะก่อนใช้เราก็ต้องใช้ถุงมือด้วยนะครับผมเนาะใช้ถุงมือด้วยนะครับผมอันนี้ ถุงมือมีไหมอันนี้ถุงมือหนังอันนี้ไหมถุงมือหนัง <laughs> โอ้ยถุงมือหายครับผมเนาะ ถุงมือหายอันนี้เราต้องระวังด้วยเป็นเคมีครับผม ไอ้เนี่ยผมผสมแล้วเนาะ ตัวนี้จะเป็นเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ไอ้เป็นอะไร ซี <laughs> อะไรเนาะ ซีน็อกทอน อันนี้เขาเรียกว่าซีน็อกทอนอันนี้จะ6 cc ผสมน้ำได้20 ลิตรนะครับผมตัวนี้ และตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อ ที่ใช้เปิดตากิ่งครับผมตัวนี้อันนี้น้ำ1 ลิตรก็ใส่ไปสัก2 หยดจะหยดเอาเนาะ ผมจะไม่มีไอ้สลิง ไอ้ในการวัดด้วยเดี๋ยวคลิปใหม่จะไปซื้อมาคลิปนี้ยังอนาถาอยู่เนาะ แล้วจะใส่ฟาร์มิบก็ด้วยอันนี้ฟาร์มิบปกติตัวนี้จะลดรากเนาะผสมน้ำลดทางรากอันนี้ผมก็จะ ใส่ไปด้วยเลย นิดหน่อยไม่ใส่มากนะครับผมนิดหน่อยใส่ไม่มากเนาะเห็นไหมน้ำก็จะแดงๆประมาณนี้เพื่อการฉีดเพื่อลด ไม่ให้เชื้อราอะไรเกาะกินประมาณนี้การฆ่าเชื้อราไปด้วยไม่ให้เขาแพ้แสงมากเกินไปครับผมถ้าหากแตกตาตุ่มมาแล้วแพ้แสงมากไปก็จะทำให้ยอดตาไหม้ได้นะครับผม วันนี้ดูเดี๋ยวโชว์เสื้อหน่อย ไหนเอ่ยแวบไหนคุณป้าจำได้ไหมว่าเสื้อใครเอ่ยตัวนี้แหมจำได้ไหมตัวไหมจำได้ไหม ว่าเสื้อตัวนี้ของใคร <laughs> เห็นได้แป๊บหนึ่ง เสื้อของคุณป้านั่นแหละนะครับผมเนาะที่ส่งมาให้ขอบคุณมากๆที่สุดนะครับผมคุณป้าครับผม เดี๋ยวผมพามาดูตอใหญ่ด้วยเนาะอันนี้ยกมาตอเดียว ขี้เกียจยก อันนี้ให้ไปแล้วในครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะอันนี้เริ่มจะมีกิ่งออกมาให้ดูเยอะๆเห็นไหม เห็นไหมยกตัวอย่างตัวนี้ <laughs> ตอนนี้เนาะก็จะมี3 ผมจะเสียบกิ่งละ2 3ขึ้น3กิ่งให้เนาะ3 ตา3 ตาไม่ใช่3กิ่งสินะสินะ นะครับผมอันนี้เห็นไหมมาทุกท่านเนาะผมจะให้ ฮอร์โมนแล้วก็เคมีในการกระตุ้นตาดอกเนาะตากิ่งโอ้ย จะพูดทำไมวะรีวิวเรารีวิวอะไรกันทำไมพูดผิดพูดถูกอยู่ได้นะครับผมเนาะเพื่อจะให้เขาแตกเป็นพุ่มให้สวยกิ่งให้เยอะ ต่อไปไม้ถ้าไม่สวยผมจะไม่ส่งนะผมเนาะ บอกตรงเลยว่าไม้จะอยู่อีกในระยะหนึ่งอันนี้คือ ฉีดพ่นประมาณนี้แล้วหลังจากนี้เนาะอีก10 วัน เขาก็จะแตกกิ่งให้สวยแล้วเราก็จะมาให้ปุ๋ยไปด้วยครับผมนะครับผมให้ปุ๋ยเร่งกิ่งไปด้วยให้เพื่อจะให้กิ่งโตๆสมบูรณ์อวบๆสวย เหมือนกับสาวๆ จะถูกไหม จริงๆผมก็ไม่ชอบสาวอวบๆเท่าไหร่นะชอบแบบเพียวๆหน่อยเรา <laughs> ว่าไป อีกประมาณนี้นะครับผมคุณป้าคุณลุงครับผมคุณพี่ด้วยนะครับผมเนาะหากชมอยู่เนาะก็ดู มีเนาะฉีดเขาจะแตกตากิ่งให้เรา แต่ว่าก่อนเราทำเนาะเราต้องตัดริบใบออกก่อนนะครับผมให้ใบเขาร่วงหมดก่อนเราถึงมาฉีด ฮอร์โมนกับเคมีตัวนี้ได้นะครับผม นี่คือการทำให้เขาแตกกิ่งเยอะๆแล้วเราจะมีชมที่กิ่ง สวยๆเป็นพุ่มนะครับผมเนาะถ้าไม่ทำแบบนี้ไม้จะไม่สวย จะเป็นไม้ที่เสียบแล้วแตกมากิ่งเดียวสองกิ่งแล้วก็จะชะลูดไป แล้วจะไม่มีกิ่งสวยๆ ไม้แต่ก่อนส่งไปจะไม่สวยบอกตรงเลยไม่สวยเลยนะครับผม ก็หลายๆท่านยังอุตส่าห์รับซื้อไปด้วยเนาะแล้วผมส่งไปให้คุณพี่ท่านหนึ่งที่เคยเอาไม้จากผมบ่อยๆ ไม้ไม่แตกกิ่งให้เลยตัวนั้นไม่ได้ให้ยากระตุ้นด้วยช่วงนั้นเนาะ ไม่ได้ให้เคมีด้วยเดี๋ยวต่อไปไม่เป็นไรคุณพี่เดี๋ยวผมจะซ่อมให้เลยเดี๋ยวจะทำต้นสวย ให้ฟรีไปเลยครับผมให้ฟรีไปเลยเนาะคุณพี่เนาะ เพราะคุณพี่ก็ช่วยผมไปเยอะมากๆเลยให้ รับไปหลายต่อแล้วเนาะแต่ว่า ไม้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คุณพี่ก็รู้ดีผมก็รู้ดี คนอื่นไม่รู้หรอกรู้กันสองคน <laughs> เดี๋ยวผมจะซ่อมให้ใหม่คุณพี่ได้จะหาจัดการทำให้ครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็ของดการส่งไม้ด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าผมจะให้ยาฆ่าเชื้อราไม้ผมทั้งหมดเลยเพราะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็ผมจะมาทำให้ชมแตกกิ่งด้วยในช่วงนี้นะผมเนาะก็ถือโอกาสทำให้ชมแตกกิ่งเยอะไปด้วย แล้วมาคอยดูกันครับผมว่าไม้จะสวยแค่ไหนเวลาออกมาเนาะส่วนไม้ทุกท่านที่ส่งมาให้เสียบตอนนี้ติดหมด ทุกท่านแล้วนะครับผมเนาะติดหมดรอแค่เปิดตากิ่ง แค่นั้นเองครับผมเปิดตากิ่งให้กิ่งแตกให้ครบทุกกิ่งนะผมเนาะ หากกิ่งไหน มันเรียกว่าไม่แตกกิ่งให้นะผมเนาะ อันนี้กิ่งนี้ก็เริ่มจะแตกตรงนี้ไหมตาตรงนี้ผมให้ยากระตุ้นไป หากกิ่งไหนที่จะแตกแค่กิ่งเดียวผมจะดึงทิ้งทันที ตัวนี้ก็ว่าจะดึงทิ้งอันนี้กิ่งไอ้ตาที่สองตรงนี้ก็เริ่มจะเห็นไหมล่ะกล้อง ไม่เห็นนะเราพูดไปเลยแหละเห็นไหม หากเนาะหากมือเราทำไมอยู่อย่างนี้ล่ะ <laughs> จะทับอะไรเนี่ย งงตัวเองจัง หากไอ้ ตอนไหนเนาะกิ่งพันธุ์ไหนที่ไม่แตกกิ่งให้ผมจะดึงทิ้งทันทีผมจะดึงทิ้งทันทีแล้วเอาทิ้งเลยจะไม่ไหวครับผมแล้วจะเสียบกิ่งมาให้จะซ่อมไปเลยครับผมเนาะจะดูช้าแต่ละช้ามันก็ได้งามนะผมเนาะช้าๆได้สวยได้งามนะครับผม เมื่อเราชอบใครบางคนแหละใจเย็นครับผมชอบสาวใจเย็นอย่าใจร้อนครับผมใจเย็น ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มีคนบอกว่าหลายๆคนเนาะผมเคยเจอแถวบ้านผมเพื่อนผมเหรอ มีเมียแล้วก็อยากมีเมียน้อยเนาะ ไม่รู้จะมีไปทำเยอะทำไมรู้จะมีไปทำมาเยอะแยะมีเมียแล้วยังไม่พออยากมีเมียน้อยอีก สำหรับผมนะผมไม่เอาแบบมันนะครับผมเนาะผมไม่เอาแบบมัน ถ้าผมเอาผมจะเอาคนเดียวครับผมเอาคนเดียวเอาเมียน้อยไปเลยครับผมไม่ต้องเอาเมียใหญ่ <laughs> เอาเมียน้อยไปเลยเนาะ จบทีเดียวจบแบบนี้ครับผมจบเลยไม่ต้องเอาเมียใหญ่เมียน้อยเนาะ เราก็เอาเมียน้อยไปเลยทีเดียวจบเอาคนเดียวพอ ง่ายไหมง่ายไหม <laughs> ไม่ต้อง เสียตังค์มากเนาะไม่ต้องไป เสียตังค่าสู่คออะไรมากมายไงเอาครั้งเดียวจบ จะพูดถูกไหม <laughs> จะมีสาระไหม ครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณที่สุดมากมากๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะผมที่เข้ามารับชมครับผมที่เข้ามากด subscribe ให้ก็ขอบคุณที่สุดนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมเนาะก็ขอบคุณไปทางขอนแก่นมุกดาหารสารคามครับผมนครพนมด้วยนะครับผมสุรินทร์บ้านใกล้เคียงด้วยร้อยเอ็ดอุบลด้วยนะครับผมเนาะอุบลด้วย แล้วก็ขอบคุณไปทางคุณป้าที่ทางอยู่ทางกรุงเทพมหานครด้วยคุณพี่ด้วยนะครับผมเนาะที่ทางกรุงเทพ ขอบคุณ FC ทางจันทบุรีทางชุมพรด้วยทางกระบี่สงขลาด้วยครับผมแล้วก็ขอบคุณคนที่อยู่ลำปางด้วยเชียงใหม่เชียงรายด้วยนะผมเนาะแม่ฮ่องสอนด้วยเป็นไงครับผมฝนตกไหมเอ่ย ทางภาคเหนือได้ข่าวว่าฝนตกอยู่เนาะ ทางอีสานบ้านผมบ่ค่อยไหวครับผมเนาะบ่ค่อยตกครับผมช่วงนี้มื้อนี้ก็มาน้อยๆนึงครับผมตกบ่หลายเนาะตกกระปิดกระปอยนิดนึงครับผมก็หายไปแล้ว ครับผมคลิปนี้ก็จะลามากไปแล้วเนาะก็ขอขอบคุณที่สุดครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามารับชม ก็ขอบคุณที่สุดครับผมขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม